สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็มาลุยกับ เจ้า KOMATSU นะครับผม PC60 อีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ครับ คุณปู่รุ่น 7นะครับผมตัวนี้ครับผม เป็นเครื่องยนต์4สูบครับผม ของ KOMATSU เองครับผมตัวนี้ครับผม เป็น รหัสเครื่องนะครับผม NIS ครับ N95 นะครับผม 816ครับผมตัวนี้ครับ ครับผมได้เต็มแล้วครับ งานใกล้จะปิดจ็อบแล้วนะครับผมตัวนี้ครับผมวันนี้น่าจะปิดจ็อบได้แล้วครับผม เนื่องจากผมที่ เหมาก็เกือบจะเสร็จแล้วครับผม เครื่องยนต์นิ่มนะครับผม ถึงจะเป็นคุณปู่แต่ว่าคุณปู่ ยังฟิตยังแข็งแรงนะครับตัวนี้ครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นหน่อยนะครับผม ช่วงตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่าย 2 โมงแล้วนะครับผม บ่ายโมงครึ่งนะครับผมช่วงนี้ครับผม แต่ถามว่าโอ้โหทุกวันถ่าย ไม่ได้เลยครับผมเครื่องดับตลอดเลยครับผม อันนี้เราก็มา ปิดจ็อบใกล้ปิดจ็อบงานแล้วครับผม ก็จะมีฝั่งนี้ที่เห็นนะครับผมที่ครับ แล้วก็ตัวนี้ เต็มแล้วครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม